จากผามะนาวนะครับผมพาทุกคนมาอยู่ด้านหลังโรงเรียนกาบเชิงวิทยา ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่าเฮ้ยที่นี่มันคือป่าหรือเปล่าถูกต้องแล้วล่ะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาเจอกับน้องๆนะครับ กลุ่มเยาวชนรักป่า เขารวมกันเป็นกลุ่มร่วมกันทำกิจกรรม ซึ่งทำให้เด็กๆ ทุกคนเนี่ยได้รู้จักวิธีการอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาตินะครับ และก็ช่วยกันดูแลป่าด้านหลังโรงเรียน ซึ่งมีพื้นที่กว่า สี่ร้อย ไร่ให้มีความอุดมสมบูรณ์ จนได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ ยี่สิบสาม ประเภทกลุ่มเยาวชนจากสถาบันลูกโลกสีเขียว เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินเข้าไปดูด้านใน ว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์และธรรมชาติสวยงามขนาดไหนตามมาเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องๆ
สวัสดีค่ะ
นี่น้องๆที่ผมนัดไว้นะครับ ชื่ออะไรกันบ้างครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิมี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำขิงค่ะ
โอ้ เรามาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ครับ น้ำขิงและมิมี่
วันนี้นะคะเราก็จะพาพี่โจอี้มาเที่ยวป่าหลังโรงเรียนของเราค่ะ
อ๋อ แล้วที่มาที่ไปของกลุ่มเราตั้งขึ้นมาได้ยังไงครับ มันเกิดมาจากไหนครับ
ค่ะเริ่มต้นนะคะ เนื่องจากว่าเราใช้ป่าหลังโรงเรียนให้เกิดประโยชน์ เพราะว่าป่าหลังโรงเรียนเราเนี่ยมีทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นสีเขียวที่อุดมสมบูรณ์มาก
อืม
และยังเป็นแหล่งอาหารของคนในชุมชนด้วยค่ะ
อืม
เราจึงสร้างเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนในโรงเรียน รวมทั้งคนนอกโรงเรียนก็สามารถมาศึกษาได้ด้วยค่ะ
อืม อ๋อ ที่ยืนรออยู่ตรงนี้พี่เห็นว่ามันเขียนว่าฐานที่สอง อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าตรงนี้มันเป็นฐานอะไรครับ
ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นป่าในฝันของหนูค่ะ เป็นฐานที่สองค่ะ
ป่าในฝันของหนู หมายถึงว่านี่เป็นป่าที่เราอยากจะให้เป็น
ใช่ค่ะ ใช่
ของเราแบบนี้
ค่ะ
มีอะไรบ้างอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย มีป่าดิบแล้งเนี่ยเห็นอะป่าเต็งรัง
ใช่ สามชนิดนี้จะเป็นป่าที่มีในโรงเรียนกาบเชิงวิทยาค่ะ จะมีป่าเบญจพรรณค่ะ
อืม
ป่าดิบแล้งแล้วก็จะเป็นป่าเต็งรังค่ะ
อืม
ฐานนี้นะคะจะให้ความเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของป่าแล้วก็ชนิดของป่าค่ะ
อืม เห็นบอกว่ามีหลายฐานเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ฐานหลักๆมันมีสักประมาณกี่ฐานครับมิมี่
มีทั้งหมด แปด ฐานด้วยกันนะคะสำหรับกลุ่มของเรานะคะ
ครับ วันนี้ผมจะได้ร่วมกันทำกิจกรรมสักสามฐานเนาะเออจะได้รู้กันว่าเด็กๆที่นี่เนี่ยเขาได้เรียนรู้อะไรบ้าง
อ๋อค่ะ
และทำไมเขาถึงหวงแหนรักธรรมชาติที่นี่จนได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวไปเดี๋ยวนำเลย ไปเลยครับ
ค่ะไปกันเลย
การที่โรงเรียนเราอะครับได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวมันสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแล้วความรู้สึกของน้องๆที่เป็นคนทำกิจกรรมมันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจค่ะ ที่ว่าเราทำแล้วเราได้รับรางวัล แล้วก็เป็นแรงจูงใจในการทำต่อๆไปเลยค่ะ
ก็จะทำให้เห็นว่าเนี่ยแหละเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับที่โรงเรียนแห่งหนึ่งสามารถช่วยกันอนุรักษ์ป่าของพวกเขาแล้วก็รู้จักกันไปทั่วประเทศเลยโอเคเดี๋ยวเราเดินดูป่ากันต่อนะโอ้วันนี้ก็พามาเดินดูป่านะครับป่าที่นี่กว้างใหญ่มากๆเลยแต่ว่ากิจกรรมที่ทั้งสองคนวันนี้อยากจะพาพี่ไปทำแล้วก็เรียนรู้มีอะไรบ้างกิจกรรมอะไรครับ
ค่ะ หลักๆของเราวันนี้ที่จะพาพี่โจอี้ไปทำนะคะ ก็จะมีอยู่สามอย่างด้วยกันค่ะ
อืม
ก็จะเป็นเกี่ยวกับสมุนไพรค่ะเอ่อฐานที่สองนะคะ ก็จะเป็นฐานเกี่ยวกับห้องครัวชุมชนจิมยังมีการทำอาหารจากวัตถุดิบธรรมชาติก็คือเห็ดของเราด้วย
โอเค อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะพาพี่โจอี้นะคะ ไปทำผ้า eco print ค่ะ ในฐานที่เจ็ดสีสันแห่งป่านำพาหัตถกรรมอำเภอค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่โจอี้นะคะ ไปเก็บใบไม้ค่ะ เพื่อที่จะไปทำผ้า
ครับ
eco print ค่ะ
วัตถุดิบนี้ก็คือหาได้ในป่าหลังโรงเรียนของเรา
ใช่ค่ะ
อย่างอันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้ก็จะเป็นผลไม้ป่านะคะ ชื่อว่าผลลำดวนค่ะ
เหมือนอาหารฝรั่งเลยอะ
อุ้ย
จริงเหมือนปลาทูน่าเลยอะพอชิมแล้วอะอร่อยอะอันนี้อร่อยมากเลยอืมเดี๋ยวขออนุญาตลองชิมอันนี้หน่อย
นี่ก็จะเป็นต้มเห็ดค่ะ
ต้มเห็ดโอ้โหอร่อยมากเลยครับเบียร์อันนี้ก็เป็นฐานที่เราได้เรียนรู้นะครับว่าอาหารที่เราเข้าไปเก็บในป่าเนี่ยเอามาทำเป็นเมนูอะไรได้บ้างนะครับไม่ต้องเสียเงินเลยเนาะเพียงแค่เรารู้จักอนุรักษ์ทรัพยากรเนี่ยก็มีของให้เราได้กินได้ใช้อยู่ตลอดเวลาทีนี้ฐานนี้จบแล้วเราจะไปฐานไหนต่อครับเบียร์
ฐานต่อไปเราจะไปฐาน eco print ครับหรือฐานพิมพ์ลายจากใบไม้ธรรมชาติครับพี่โจอี้
อืม อ๋อที่เราไปเก็บเฟิร์นมา
ใช่ค่ะ
ได้นั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยไปเบียร์นำเลยครับ
ได้ครับ
นี่คือผลงานของโรงเรียนนี้ทั้งหมดเป็นนักเรียนเป็นคนทำเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ฐานนี้ก็คือฐานอะไรครับ
ฐานนี้ก็คือฐาน Eco Print ผ้าพิมพ์ลายจากธรรมชาติครับ
พอเวลาที่นักเรียนได้มาลองทำกิจกรรมแบบนี้ครับสิ่งที่เราได้กลับมามันเป็นยังไงบ้างความรู้สึกมันเป็นยังไง
ได้ความรู้สึกที่ว่ามันสวยเราสามารถนำไปต่อยอดอาชีพได้หรือนำไปขายต่อได้ครับเพื่อสร้างอาชีพหรือรายได้ในอนาคตครับ
โอ้โหอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนี่คือฐานอะไรครับ
นี่คือฐานตู้ยาสามัญประจำโรงเรียนค่ะพี่โจอี้
อย่างสมุนไพรที่เรามาให้ความรู้น้องๆเนี่ยก็คือเป็นของที่เราหาได้ตามป่าหลังโรงเรียนเหรอครับ
ครับผม
เนี่ยแหละมันเป็นความรู้นะคุณผู้ชมถ้าเกิดเราไม่ได้เรียนรู้มาก่อนเราก็จะคิดว่ามันเป็นเหมือนแค่ต้นไม้กิ่งไม้ธรรมดาทั่วไปแต่พอปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยเขามาสอนเด็กๆเด็กๆก็จะมีความรู้แล้วก็หวงแหนธรรมชาติมากขึ้น
ครับ
เวลาที่เขาเข้าป่าไปมันจะมีความหมายกับพวกเขาว่าอันนี้ต้นนี้คืออะไรมีประโยชน์ยังไงอันนี้แหละคือสิ่งที่เราอยากจะถ่ายทอดให้กับเด็กๆได้หวงแหน
ครับครับ
วันนี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับจากทั้งหมดแปดฐานที่เราได้มาเรียนรู้กับเด็กๆนะครับสามฐานก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยแต่โรงเรียนแห่งนี้จะทำให้เราเห็นนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหวงแหนรักษาธรรมชาติไว้ประโยชน์เกิดขึ้นกับคนที่ดูแลแล้วก็ทำให้ระบบนิเวศที่นี่สมบูรณ์มากๆครับวันนี้ขอบคุณน้องๆมากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณปราชญ์ชุมชนด้วยนะครับ
ครับครับครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของกลุ่มเยาวชนรักป่าของโรงเรียนกาบเชิงวิทยานะครับและถ้าคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งที่สนใจเรื่องราวของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเชิญชวนนะครับไปติดตามได้ที่ Facebook Fanpage สถาบันลูกโลกสีเขียวมาร่วมกันเป็นเครือข่ายที่ขับเคลื่อนให้โลกของเราสีเขียวไปด้วยกันนะครับ